สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ
เนี่ยสวยก็เงี้ยผู้ชายแย่งกัน
ชิป นายน้องออนต้องไม่
เหนื่อยมากเลยป๋า
เดี๋ยว ตอนนี้ยังมีคน footwork มาอีกคนนะ
ใครคะ
ใครตอนนี้หนึ่งสอง
ใครคะอีกคะ
อีกคนก็ก็ก็มีตัวตัวสอดแทรกนะ
ยังมีอีกเหรอคะ ผู้ใดมันก็ตาบอดแท้
จริง ๆ มองข้ามไปนะ
ใครคะ
โอ้โหมีคนไม่เอ้ย
ไปเดี๋ยวเอาไปหา
ไม่ใช่ป๋าป๋ามีป๋ารักใครไม่ได้อีกแล้ว
เออ
เออมีคนสอดแทรกเดี๋ยวมีคำตอบให้เออ
ใครใครป๋า
หลายคนนะอ้าวเงาะน้อยป๋าไม่มีอยู่แล้ว ไม่ไม่ทรยศเองอยู่แล้ว
เออป๋าไม่ทรยศเองอยู่แล้ว
คือ อ่านี่พระเอกแซมนะครับผม
สวัสดีครับป๋า
เออเออ
โอ้ยคิดถึงจังเลย
เนี่ยว่าคิดถึงอยู่เหมือนกัน เนี่ยเงาะ
ครับ
เนี่ยเขาเรียกทำถูกเดินทางถูกต้องแล้ว รักจริงเปล่า
แล้วจริงไหม
นับถือพี่เขาจริงเปล่า
ซื้อโทรศัพท์ไอโฟนให้ด้วยนะ
เออ
เนี่ย FC หลาย ๆ คนบอกเลยค่ะว่า
อ่า
พี่ออนน่ะไม่มีโทรศัพท์ใช้ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปก็เลยบอกว่า
เหรอ
ฟิล์มครับพี่ไปหาช่างก่อนนะ
น้องง้อเปย์พี่ออนหน่อย
เหรออ่าโอ้โหเขาไม่ธรรมดานะครับ ผมยืนคู่กับบอส
พี่เขียนไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะ
ตลกทั้งหมด
นั่นน่ะป๋า
พี่ไปหาพี่สูพี่
เขาเด่นสุด
บอกเปย์หนูหน่อยสิป๋า
เขาเด่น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 
ได้ไหม
แฟนคลับ FC รัก
ธรรมดาที่ไหน FC เยอะจะตายค่ะ
ไม่เอ๊ะไม่ FC รัก เพราะว่าเขามีตัวตนของเขาแล้วเขาคนเก่งด้วยคนนี้
ใช่ ค่ะ
เออเออเสื้อ <laughs> ตาหวานตาหวาน แล้วรักจริง รักแบบพี่สาวเนาะ
เอาแบบพี่สาวค่ะ
รักแบบพี่สาวป่ะ รักแบบพี่สาว
แบบพี่สาวดูมันยิ้ม ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์มากเลย
มึงมึงเจ้าเล่ห์มากเลยได้
ยิ้มแบบ
เหี้ยยังไม่ตอบซะด้วยดิ
ยิ้มแบบหน้าตาแบบไอ้นี่ไม่ซื่อว่ะ
ชื่นชม ชื่นชื่นไม่ชื่นชมแล้วก็ชื่นใจไงเออ แต่ก็สมควรน่ารักเพราะน้องออน
คอยละเมื่อยพี่น้องเอ้
เหรอ
ยแต่ละเมื่อสิไปอาบน้ำก็ไม่ได้อาบนี่ก็นั่งหน้าสดๆนี่
เออ
มานั่งเฝ้าค่ะได้เฝ้านี่บ่ไปใส่
เออเออรักจริง
พูดอะ
รักจริงรักจริง
ล่าสุด น้องขอไปอยู่เต็นท์กับพี่ออนได้ไหมสันป่า
อ้าว
คืนนี้
ล่าสุด
มาต้องเปิดทางให้น้องเพราะน้องมาสุดใจ
อะแต่ก่อนอยู่ไหนอะแต่ก่อนอยู่ไหนอะ
มันไม่ค่อยมีเต็นท์ไปมันก็เที่ยวไปพักปะ
เล่ร่อนเหรอคะ
เออมันไม่มี
แต่ก่อนเล่ร่อนไม่มีเต็นท์
ให้มันสิงสถิต ที่เป็นที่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 แน่นอนเออสิงสถิต
สิ่งสถิต
คือตั้งใจสิงสถิตเต็นท์น้องออนเลยใช่ไหม
อ่า
ถูกนะ คุณ
เมียเมียนะ
แจม
เสียงไหม
อนุมัติบอ
ฮะ
ครับ
ไอ้น้องน้องน้องน้อยจะมาด้วย อนุมัติบอ
ครับ
เออแซมก็เปิดไฟเขียวให้แล้วอันนี้ไอ้แซมก็รักแบบน้องสาวนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะเออ
ใช่ครับ
เออน้องออนก็มีแต่คนรัก แต่ไอ้เงาะน้อยยังหาดวงใจไม่ถูกว่ามันรักแบบไหนเดี๋ยวต้องถามมันก่อน
ว่าเป็นหยังน้องฮักเอื้อยก็ดีแล้วล่ะเอ้ยดีแล้วมีเอื้อยนั่นอีหลีเอามันยำมาอย่างกระดอเนี่ยอ่ะแต่ตะกี้มันคือนางอยู่พุ่น
วัดอยู่
เสียงอะไรอ่ะ
หามคิวไอ้ายมัน
หรือว่าเสียงปะ
เออ เฮ้ยแต่แต่ไอ้ออน
ต้องกันขึ้น
ค่ะ
เห็นหน้าเวทีเขาไม่ธรรมดา
เพราะว่า
ใครคะ
เขาเก่ง เขาเก่ง
ใช่ค่ะเก่งมากเอาหัวไปให้พี่
เขาเก่งแล้วก็
จากเจ้ามันไหล
ยืมดิ
เอาหัวอะไร
เนี่ย เอาหัวชาร์จหัวชาร์จ มันมันไม่เข้าจริงว่ะ
กันขึ้นเหรอ
มันช้า
เออ
เอาไหมพี่ยืมหน่อยเดี๋ยว
ก็บอกว่าให้ใช้หัวใช้หัว
น้องน่ารักค่ะ เพราะว่า
น้องน่ารัก แล้วก็อย่างออน
พูดง่ายใช้ง่าย
ใช้ง่าย แล้วอีกอย่างนะจะพูดให้ฟังนะ จำคำพูด เขาดังแน่นอน
ดังดังเป็นคู่แต่งดังแล้วสิลืมเอ่ยบ่เนาะ
เออก็มันก็ไม่แน่นะ
ดังแล้วสิลืมเอ่ยบ่เงาะเงาะดังแล้วสิลืมเอ่ยบ่
บอกครับ
อืมมันแม่นอยู่บ่มันแม่นอยู่บ่
เออ
สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ๊ย คน ด คนกำลังดังเลยน้อง นี่ดัง ดังจริง คนนี้ดังจริง
ต้องคาถาผู้หญิงดังแน่นอน
ฮะ
เอามาเสียบได้ไหมเนี่ย
เออ
นี่ไงหันหน้าหาไฟก็ได้แล้ว
อา
เอ้าทำไมมันไม่ติดอ่ะปลั๊กไอ้ตัวนี้มันใช้ไม่ได้เหรอพี่
ได้ก็ เออ เนี่ย น้องเขานิสัยดีจริง ๆ อะ เงาะน้อยอะ
นิสัยดีค่ะเงาะน้อย
เออ ใช่ ยอมรับ เดี๋ยวขอสักคลิปนะออน
คนจะเด่นจะดัง
ค่ะป๊า
เออ ขอสักคลิป
ได้ค่ะ
เออ
ป๊าก็ถ่ายป๊าก็ไม่ดูสภาพหนูหน่อยเนาะ
อ๋อ ไม่ต้อง
สภาพแบบหน้าสดอะ
อ๋อ แต่เขาสวยอยู่
โอ้ยแต่ก็สวยอยู่สันว่า
สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเราจะ
ให้หนูลงแป้งก่อน
สักวันหนึ่ง
อ๋อ มาแล้ว เดินทางจะจบคลิปอยู่แล้ว
ตาพี่ตาสองสั่น
จะจบคลิปอยู่แล้ว
สบคลิปอยู่แล้ว
เนี่ย เอ่อ แซม แซม อา สายตาบ่งบอกนะ
ป๋ากับยอดีดี
อา จริง ๆ มัน มันหล่ออยู่แล้ว
น้องสาวครับป๋า
หล่ออยู่แล้ว
มันชัดเจนนะป๋าเนาะมันชัดเจนเนาะป๋า
เออชัดเจน
เนาะ
หน้ามันฟ้องอยู่ว่าหล่อไม่หล่ออะหน้าตามันดีไง
เออจริง จริงๆ
เออ
ดูไม่ยากเลยนะป๋านะจริงๆอย่างนี้แหละหนูสวยไง <laughs> หยอกเด้อพี่น้องหนูบอกอย่าด่ามาเด้อหนูเบาเล่นซื่อๆเด้อ
ไม่ ไม่ไม่ นี่หนู ๆ ไม่ ใหม่ก็เฉย ๆ นะ ออราไม่จับนะ
เดี๋ยวนี้ยิ่งกว่าเฉย
เออ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครมาหาเลย อา ดูแล้ว
ๆมีแต่บักน้อยๆเนี่ยแหละเนี่ย
กรี เออ เออ
มีแต่บักน้อยๆนี่เนี่ย
เออ ไอ้นี่เห็น เออ
อืม
อา
ไม่บอกตายเองคนนี้มันเนี่ย
เออ
เออ
บอกตายเอง
มีผู้แต่งไหนไปมือน่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
พี่ออนแต่งให้
เหรอ?
อ่ะพี่ยังไม่ได้ตกลงเลยเหรอแต่งให้วันนี้
เป็นยังไงเนาะ
อาแล้วทุกวัน
แต่งให้น้องไหม
ไม่ แล้วทุกวันใครแต่งให้เขาเนี่ย
เดือนมาสองมือ
ใครแต่งให้?
หนูนี่แหละค่ะแต่งให้
ก่อนหนากันสองมือเลย
เหรอ
หนูนี่แหละค่ะแต่งให้ใช่ค่ะ
จริงเปล่า? โอ้โฮ เอ็งนี่วาสนาดีจริง ๆ นะ จริงนะ
อ้า
พี่ออนนู่นนู่น
ชิเมนนะโจ๊ะ
อืมชิมิโนโตะเอียง
เออ สุดยอด อยู่แล้วมันสบายใจใช่ไหม อยู่ใกล้แล้วสบายใจไหม?
ครับ
สบายใจบ่
อา
พี่แซม
อ๋อ ทุกวันนี้ออนแต่งให้ทุกวันเลยที่ออกไปอะเหรอ?
ใช่
เหรอ?
ใส่ใจค่ะ ใส่ใจทุกอย่าง
เหรอ?
กับน้องชาย
เออ
น้องชายน้องชายล่ะ
ยอมรับว่าเป็นน้องชายไหม?
ยอมรับซาว่าฮักอายฮักเอื้อย ยอมรับซาว่าฮักเอื้อย
คือ คัดเบ้ามาสีเข้มข้าวอ่อน
ฮะ
สารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอา หนูไม่มีเสียง ไม่สบายสามวันแล้วค่ะป๋า
เหรอ เหรอ
ไม่สบายสามวันแล้ว โอ้ย ลากขากูเข้าคุกอยู่หันล่ะ มันพยายามที่จะลากขาหนูเข้าคุกครึ่งหนึ่งตลอดเลยป๋า
เหรอ อายุเท่าไรเองอะ ฮะ เงาะน้อย
สิบเจ็ด
โอ
โอ้โฮ
้
อ่อนกว่าอุ๋งอิ๋งเปล่า หรืออุ๋งอิ๋งแก่กว่า
นั่งรับให้คนแล้ววันนี้
พร้อมกันเลยครับ
เหรอ
โกนหนวดน้ำหนาแสดงแจง
ปีพศเดียวกันหมอ
เออ พ.
พศเดียวกัน
ศ.เดียวกันเออ ใช่ อื
โกนหนวดออก
ม บรรยากาศจริง ๆเลย
ไอ้เคยโกนแล้วมันแต่งหน้าบ่เข้าแหม
เหลือเกินนะป๋าเนาะ
เออ ไม่แต่น้องเขาน่ารัก
เหลือเกิน
อันนี้พูดตรง
เหลือเกินพูดอะ
น้องเขาน่ารัก
ป๋าดู
หรือว่าให้มัน
ไม่ เขาทำไปอย่างงั้นแหละ แต่ไม่มีอะไรใน คิดอะไรในใจใช่เปล่า?
เอา
มีค่ะมันคิดค่ะป๋ามันคิด
อืมไม่คิด
มันคิดจริง ๆ ค่ะป๋ามัน
คือ
บอกเล่นเด้อค่ะ
ล้อเล่นนะ เออ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอารมณ์ดีจังอยู่น้ำกันได้
ไม่ความน่ารักของเงาะน้อยนะครับผม มันเป็นอะไรที่
โกนหนวดแล้วนะ
พี่แซมเสียบให้หน่อย พี่แซมเสียบให้หน่อยเร็ว
ไม่มันเป็นคอนเทนต์น่ารัก
ไอ้แซมแล้วหน้าทุกๆวัน
ๆของเงาะน้อย
พี่ออนครับ
อารมณ์ดีเนี่ยแหละค่ะมันจังอยู่น้ำกันได้พี่
เออพี่ออนเออเออ
พี่
น้องค่ะโอ
เออ
ออนครับ
้
อา
ย
อ๋อขอบคุณครับ
คิดถึงคิดถึงน้องไหม
เอียง สิมาคิดถึงหยังอยู่น้ำกันเบิดมือนะ
ฮะ
ทุกวัน
เอามันไม่เข้าต้อง
ที่มันเป็นคอนเทนต์นะเอ่อ ทำคลิปให้ป๋ามด
ใช
ยอดขึ้นเยอะ
่
ๆ
ครับผม
ใช่ไหมแต่รู้แล้วน้องไม่ได้คิดอะไรหรอก
ขอบคุณค่ะ ค่
ครับ ไม่ได้
ไม่คิดน้องไม่คิดเออ
ะขอบคุณมาก ๆ นะคะ
น้องคิด
ฝากพี่น้อง FC ปราโมดนะคะ
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดสวัสดีครับ
นาน
อา
นาน
ไปแล้ว
นาน นานนาน
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ป๋า
ฮะ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยป๋า
ไอ้ไอ้ มึงจะไป มึงไม่ลาเขาก่อนล่ะ
ป๋านอกใจหนู
ไม่ได้นอกใจ
อา
นอกใจแล้วป๋าดู พี่น้องคะพี่น้องเบิงเด้อเห็นผู้สาวบ่ได้เด้อค่ะ
ที่มานอกจงนอกใจอะไร
พี่น้องยามนั่นนี่ พี่น้อง
เออ
เบิงเบิง
เออ
เห็นผู้สาวบ่ได้เด้อค่ะ
เออ
เบิงค่ะ
เออ อา ๆ ๆ แล้ว แล้วสาวมาหา เออ เอาไปดี อุ๊ย สวยด้วยเงาะ เออ สวยด้วย น้องเขาน่ารักด้วยโอ้โฮ
มาหาสองคนเลยเห็นบ่ นานสองคนเลยเงาะเงาะสองคนเงาะ
โอ้ โอ้เงาะโอ้โฮไม่ท นี่
สองคนเลยเลิกกัน เราเลิกกันไป
เออ
แล้วเลิกกันเถอะนะพี่ออนนะ
ก่อนวันนี้ เออเราเลิกกัน
บ๊ายบายครับ
เออ เออ พี่เงาะโอ๊ย
ใครว่ามา
เงาะน่ารักอะ นี่หล่อจริงด้วย เออ อะ อะ ถ่ายรูปกับพี่น้องเขาหน่อย อะ อะ เออ
ขอบคุณครับ
เออ เออ
เขินเลย
เออ
เขินแล้ว
อ่ะอ่ะมามายืน
อา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ โอ้โฮ อันนี้ตัวจริงเสียงจริงดังด้วยคนนี้ เงาะ พระเอกมิวสิกครับผม
จะมาหาพี่เงาะอย่างเดียว
บ่ได้
เออ เออเงาะโอ๊ย
หนาพี่เหี่ยวแบบ
ไม่ธรรมดาเว้ย เงาะ
ผู้ใดผู้ใดมาเจ้าว่าเถ่า
เออ
เจ้าต้องให้ผู้
หุบ
เงาะเขาหวัดดีอะ
อื่นเว้า
หุบปากจะสิให้เป็นตัวไร
ว่าเจ้า
เอ้ยเถียง
หยุดเดี๋ยวนี้นะชนะ
เออ
กันทำไมเนี่ย
ชัย หยุดเดี๋ยวนี้
นางปทุม
เนี่ยคุยกับแฟนคลับเขาหน่อย
นางปทุมมา
เนี่ยน้องอุตส่าห์มา
ยาสีมาบังอาจ
เฮ้ยมันคอหลวงมาเป็นหมาหุบปากไปได้ดิ
เออ ดูดู
หุบปากไป
ปลื้มไหม ปลื้มไหม
ล้ำคนละเรื่อง
สวยไหม สวยไหม ชอบไหม ชอบไหม
เอออันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้
พี่วัน
เอา
ก่อน
ใจ
ไว้ก่อน
อันสุดท้ายเนี่ยอย่าพึ่ง
พี่แซมเรากวนหนูดีดีพี่หวานใจ
เออ
จะแม่นเป็นหยังกันดอกเฮือ
เออ
หยุดเดี๋ยวนี้ชนะชัย
นี่ ดูนี่
มือนี้
สายตาน้องเขาปลื้ม ปลื้ม ปลื้ม ปลื้มเงาะน้อยมากเลยนะ
แต่น่ารักน่ารักมากเลย
เออเขาปลื้มมาก ปลื้มมาก ปลื้มมาก เออ
ปื้มสองคนเลยเนี่ย
เออ นี่ครับน้องนี่เขาปลื้ม นี่ครับ
นี
เปิด
่
เออนี่
เปิดได้ดูทุกวันพี่เงาะอยู่ไหน
ตัวจริงเสียงจริง พี่เงาะเขามีลูกเล่นเยอะ มีความสามารถ
จริงเหรอ
แล้วก็มีพรสวรรค์
เอ้า
มันแน่นอนที่สุดแล้ว
ชอบกระเป๋า
นี่เนี่ย
เออ
อ่ะขอ F F กระเป๋าได้ไหม
พี่ออนพี่ออนครับ
เออ
ครับผม
เอากระเป๋าหลุยส์วิตตองผมมาหน่อย
ไม่ใส่เลยเหรอ
ไม่ได้ใช้ ผม
จะให้
ว่าท่านในถอดอกโบท็อกใต้
เออ
กระเป๋าผู้บ่าวยังไม่เหม็นเด้อสัว
โบท็อกบอกเขาที่นี่ก็มาบอก
กระเป๋าหลุยส์วิตตองคอลเลกชันปุ๋ยลุงอรุณ
เออ อา
เออ เอามานี่ก่อน
แม่มันนานยังออกอะซื้อซื้อกับซื้อกระเป๋ามันตรงก็ซื้อแม่
เอออา
ไอ้ว่าไอ้
พอดีแม่ซื้อนี่พอดี
เออ เออ
อ๋อ
เนี่ย เนี่ย
นี่ครับผม
น้อง เนี่ย คือเงาะน้อยต้อง
เออเหม็นคือเขาว่าเรีย
ต้องภูมิใจอย่างนะน้องนี่
ว่าได้เหม็นแต่ถุงเด้
ยาปากดู
ที่ตอนแรก
เออ เออ
ค่ะ
อาบหนาไว้คือจังสา
เออ
แมนค่ะแมนค่ะ
เงาะ
ครับผม
บอกให้น้อง
เลยแต่งหน้าก็เด้อปะเนี่ยเนาะ
หน้าตาเขาเหมือนนางฟ้าเลยนะ แต่เขามาปลื้มเงาะนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
เหมือนนางฟ้าส่งลงมาจากสวรรค์เลยป๋า
เออใช่เออ ชอบไหม?
มันไม่เสียงพูดผู้ชมรักเลย
ผมก็ว่าผม ผมก็ว่าผมชอบอยู่นะป๋านะ แต่ว่า
เออ
แล้วทัวร์จะลงผมอยู่นะป๋านะ ไม่เอานะครับ
เออ
ผมก็
ครับผม เออ
ก็ยังไงก็นะครับ ผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมฝากติดตามเข้าช่องป๋ามดแล้วก็
เออ
น้อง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 
น้องอะไรจ๊ะ น้องชื่ออะไรจ๊ะ?
ชื่อปอนค่ะ
น้องเออน้อง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อปอน
ปอนค่ะ
ปอนน้อง
ปอนจะไป
น้องปอน เงาะน้อยกับปอน โอ้โฮ มันคล้องกันมากเลยนะ
ไม่
เออ
ผมผมชื่อปังครับ
ปัง เออ เอ็งต้องชื่อปังใช่
ผมชื่อปัง
น้อง น้องปังกับน้องปอน
ใช่
ม เออใช่เออ
ปังปอน เอามานี่ครับมานี่มานี่
ไม่เป็นไร ๆ เออ
นั่นนั่นนั่น
เออๆ
มาออกไฟไหม
เออๆๆ
มาออกออกไฟออกไฟ
ออด ๆดู ออด ๆ ดู ออด ๆ ๆ เออ น้องเขาน่ารักเออ
ยังมีโทรศัพท์อีกจะเครื่องเด้พี่
ไม่ยัง
เออ
น้องมางอมันนอกใจหนู
เออ
นอกใจเขาเลยเด้อมา
สิบอกบอสโจ
เออ
พอโจเห็นหมดแล้วแหละ
เออ
ครับก็
ก็โอเค
เป็นอย่างที่ผมภูมิใจนะครับ ผมที่มีนะครับ ก็มีคน
เออ
FC มาถ่ายรูปด้วยนะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ
นี่ นี่
ขอบคุณ
เออ
น้องปัง
เอ
อ๋อน้องปอนอ๋อ
อ น้องปอน น้องปอน
อ๋อปอนปอน
แม่แม่
เออ
มาเยอะมาเลยนะแม่
ปอนกับอะไรนะ
น้องปอนกับ
ไปเลย
ปอนกับปายโอ
ปาย ปอนปาย
้
เออ ที่มาปลื้ม
อ๋อผมอันนี้ อันนี้ชื่อปื้มเหรอ
ไม่ ไม่ใช่เขามาปลื้ม
อ๋อเหรอ
ไอ้คำ
อ๋อ
คำกล่าวสรรพนามมา
อ๋อจริงเหรอ
มาปลื้ม
โอ
น้องเงาะ นี่เขาตั้งใจมาถ่ายรูปด้วยนะ
้ ครับผมโอ
แล้วห้น้าตาเขาก็ดีนะ
ขอ ครับผมหน้าตาดีหน้าตาดีเหมือน
ไม่น่าเชื่อ เออ
ครับผมสวัสดี
เออ เงาะน้อย เงาะน้อย
ก็ยัง
อัปเดตตาดีเหมือนอะไรเอาดีๆแยกขายหนาเด้อ
เออ
ครับก็ยังไงพี่ออนก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับ ผมก็
นั่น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 เฮ้ยอันนี้เท่ากันนะน้องเงาะ
คือ เออ
อายุเท่ากันเลยเนี่ย
โอ้จริงเหรอ
สิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีเท่ากัน
เออ
อีกแล้วเหรอ
เออ เออ เออ
พอดีเลยเรายังผมยังไม่อยากเป็น
ยังไม่มีแฟนด้วย ยังไม่มีแฟน
จริงเหรอ
เออ
ตาเป็นอยี่บ่
ยังไม่มี
ยังไม่มีทั้งสองคน
เหรอ
ฮะ
เหมาสองเลยป๋า
เออ อะคลิปนี้ครับผมแฟนคลับ FC ก็ขอบขอบคุณมากครับ
ครับผมยังไงนะครับผม ครับ
อ่า เงาะน้อย น้องปังกับน้องปอน
ครับขอบคุณนะครับ
น้องปายอา
น้องปาย
โอเค
ปังไปปอน
อา
นี่
โอเคเลยสุดยอด
จังเมียนตัวเนอป่าเนาะ
เออใช่โอเค
เออยังไงก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ที่ติดตาม OFFICIAL ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณครับผมแล้วเจอกันนะฮันครับ
ครับผม
โอเคเขาเขาเย็นปะ
บ่น้ำอาย.